ออกกำลังกายสมองด้านหน้าสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่เครียดคิดลบ แล้วก็ไม่ค่อยรู้จักอารมณ์ตัวเอง โดยเฉพาะถ้าเกิดภาวะสมองเสื่อมเนี่ยจะโกรธง่าย เพราะฉะนั้นสมองด้านหน้าเนี่ยเป็นสมองที่ควบคุมจัดการอารมณ์ความเครียด ให้รู้สึกผ่อนคลาย ถ้าออกกำลังกายสมองนะครับ โดยเฉพาะสมองส่วนหน้าครับ มีการเรียกชื่อว่าโยคะมือครับ โยคะมือท่าแรกนะครับ เราเรียกว่าท่าเมตตา นะครับท่าเมตตาเป็นการทำให้เรารู้สึกสมองตื่นตัวนะครับ และพร้อมที่จะตั้งใจทำอะไรดีๆ เราค้างไว้ประมาณสัก 3 วินาที แล้วก็เปลี่ยน ท่าที่2นะครับ คือท่ากรุณา ท่ากรุณานะครับ เราก็ค้างไว้สัก 3 วินาทีเหมือนกัน ท่านี้จะทำให้เรามีความตั้งใจ คิดดีทำดี พูดดี และต่อมานะครับ อีกท่าหนึ่งก็คือท่าลูกเสือเราท่ามุทิตา เราจะสื่อสาร ดีนะครับ ฟังได้ดี พูดได้ดี เขียนได้ดี อ่านได้ดี และสุดท้ายครับ ท่าคล้ายๆ สู้ๆครับ สู้ๆก็คือท่าอุเบกขา เราจะทำให้ตัวเราเฉย รู้และปล่อยวางอารมณ์ ถ้าเกิดเรามีความเศร้า ความโกรธ และความกลัวครับ เราทำทั้งหมดนะครับ ถ้าเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขาเนี่ยรวมแล้วเป็น 1 รอบ เราทำ3รอบครับ เพื่อให้สมองเราเกิดการเรียนรู้ และเกิดการได้จดจำว่าเราจะทำคิดดีทำดีพูดดีได้อย่างไรในวันนี้ ทั้งหมดนี้นะครับ เราทำไปเพราะว่าพื้นที่ของสมองทั้งสองซีกและหน้าหลังเนี่ยมันจะมีการควบคุมการใช้มือ นะครับ รวมทั้งกล้ามเนื้อต่างๆ ที่เราต้องไปใช้งานหลายมัดทีเดียวนะครับ ก็เลยป้องกันภาวะสมองเสื่อมได้ครับ